สวัสดีครับ นักเรียนรู้หรือไม่ว่านักเรียนจ่าทหารเรือเนี่ยสอบภาควิชาการวันที่เท่าไหร่ และสอบวิชาอะไรบ้าง ถ้าไม่รู้เรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างสำหรับนักเรียนจ่าทหารเรือ จะสอบภาควิชาการในวันที่ 7 มีนาคมนะครับ 2564 เวลา 13:00 ถึง 16:00 น.นะครับ ที่ศูนย์ประชุมธรรมศาสตร์รังสิตอำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีนะครับ วิชาที่ใช้สอบได้แก่วิชาคณิตศาสตร์ วิชาภาษาอังกฤษ วิชาภาษาไทย และวิชาวิทยาศาสตร์ เนื้อหาตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานพุทธศักราช 2551 ระดับมัธยมศึกษานะครับ ระดับมัธยมศึกษา รายละเอียดการสอบรายวิชาที่สอบก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนโชคดีในการสอบนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ